สวัสดีครับทุกคนครับ และแล้วการแข่งขัน BCL ก็มาถึงแหมคู่สุดท้ายแล้วนะครับของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเราเจอกันอีกทีหนึ่งซีซั่น เจ็ดสิบแปด นะครับผมใน eFootball สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับซีซั่นสุดท้ายครับระหว่างคุณเบฟแชมป์ห้าสมัยพบกับคุณเนยแชมป์สี่สมัยไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผม เอส ที ซี เนยครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผมเบฟฝากเชียร์ด้วยครับผมครับ
ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น Full Feature Player นะครับ มาดู line-up ของคุณเนยก่อนครับ วันนี้ใช้เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ประตูเนี่ยเป็นเอดูอาร์ดเมนดี้นะครับ คู่เซนเตอร์สเวนโบสแมนกับเดวายเลนส์นะครับผม แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับ แบ็กขวาฮวนกวาดโดครับ มิดฟิลด์ตัวรับโลดี้ฮะ มิดฟิลด์ตัวกลางเฟเดริโกบาลเบเด้ครับ มิดฟิลด์ตัวรุกจามาโมเซล่านะครับ ปีกด้านซ้ายคริสเตียโนโรนัลโดครับ ด้านขวาเลียเนลเมสซี่ครับ หน้าเป้าก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับทางด้าน Full Feature Player ของคุณเบฟครับใช้ สี่ หนึ่ง สาม สอง หรือว่า สี่ สี่ สอง Diamond นะครับ ประตูเนี่ยเป็นมานูเอล นอยเออร์นะครับ คู่เซนเตอร์ดาวิสันซานเชสกับโคเซียมาริอากิมิเนสนะครับ แบ็กซ้ายดาวิดอาราบาครับ แบ็กขวาอารอนวานบิซากามิดฟิลด์ตัวรับนะครับวิลเฟรดเอดิดี้นะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายอันซูฟาติ ฝั่งขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ มิดฟิลด์ตัวรุกคายฮาแวตนะครับ คู่หน้าก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซีซั่น Full Feature Player ใช้ Feature Player ล้วนๆ ไม่จำกัดค่าพลังทีมนะครับ เอาละครับเกมเริ่มนะ ทางฝั่งคุณเนยจะเป็นผู้เขียนลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีแดงครับ โมเดลของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนคุณเบฟนะครับ ชุดสีเหลืองโมเดลของสมุทรปราการซิตี้ครับ เมสซี่ครับหักตบเข้ามาตรงกลางครับเบลเบเด้ไม่ยิงครับให้มูเซล่าครับงัดชิปคืนเบลเบเด้แตกชงมาโรนัลโด มานิ่มๆเชือดเลยฮะลูกนี้ อือหือ เราก็นึกว่าจะยิงตั้งแต่เบลเบเด้นะจะไม่ยิงครับ ให้มูเซล่ามูเซล่าชิปมาคืนเบลเบเด้อีกทีหนึ่งครับดู โอ้โหชงมาแม่เหมือนนัดกันไว้เหมือน เตรียมกันมาเลยจังหวะแบบนี้ อะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ ดูอีกทีหนึ่งครับนี่จะยิงจังหวะนี้ก็ได้นะไม่ยิงครับตบมาให้กับโรนัลโดโอ้โหเหมือนเหมือนตั้งใจชงให้โรนัลโดแต่มันลงตัวสุดๆครับนาทีที่สี่ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงให้คุณเนยขึ้นนำไปก่อนเลย มาดูจังหวะเคลียร์ของคุณเบฟครับโรนัลโดฝั่งนี้ก็มีเอ็มบัปเป้ก็มีเช่นกันครับแหมโดนแย่งแล้วแต่ก็ยังดีดส้นมาได้อยู่ครับอันซูฟาติฝืนไปครับโรนัลโดเข้าขวายิงสิครับรออะไรติดเซฟของเมนดี้ ได้ยิงกันไปคนละหนึ่งจังหวะนะครับคุณเนยได้มาหนึ่งแต่จังหวะนี้ของคุณเบฟ ถูกปฏิเสธโดยเมนดี้โอ้โหมันจะมุดเข้าโคนเสานะครับนั่น เหมือนจะมุดเข้าโคนเสาแล้วนะครับ แต่ก็ยังติดมือครับได้เตะมุมครับคุณเบฟเท้าซ้ายของอาราบาครับปาดนิ่งๆเข้ามากวาดาโดครับหม่งเคียวมาเข้าทางวาบิซาก้าครับ แถวสองยังมีซาร่าอันซูฟาติดีดลูกนี้ยังไงครับเอ็มบัปเป้มาแห่ไม่ถึงครับแหม ขายาวไม่พอครับถ้าเป็นจอมมานบูเนี่ยไม่แน่ <laughs> ยังไม่ได้ครับ ยังเอาคืนไม่ได้ครับคุณเบฟ มาที่โมเซล่าครับตบเข้ามาเอ็มบัปเป้คืนโมเซล่าครับ speed หนีวันวิซาก้าได้ครับโมเซล่าหักเข้ามาอีกทีหนึ่งเอ็มบัปเป้บังเหลี่ยมแล้วยิงอีกทีหนึ่ง มาบังเหลี่ยมแล้วยิงจนได้นะครับ ดูเล่นกันสองคนนะครับจะมาโมเซล่ากับคิเลียนเอ็มบัปเป้คืนที่เอ็มบัปเป้ดูสเวนบอตแมนตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยบังเหลี่ยมไม่ให้แย่งบอลไปได้นะครับแต่ก็ต้องรีบยิงนะฮะเท้าซ้ายนะครับไม่ฉลับ บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ คู่ชิงชนะเลิศซีซั่นนี้เนี่ยนัดนี้คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นคู่ทิ้งท้าย BCL ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับแล้วก็ คุณเนยเนี่ยแชมป์สี่สมัยนะฮะคุณเบฟแชมป์ห้าสมัยนะครับใครจะได้แชมป์เพิ่มฮะ ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองคนเนี่ยรู้ทางบอลกันเป็นอย่างดีนะครับมาจากคลับเดียวกันด้วย เป็นโอกาสบุกของคุณเบฟครับออกมาทางด้านซ้ายครับอันซูฟาติ กิมิเนส กิมิเนสรู้สึกจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับกิมิเนสฝั่งของคุณเบฟ แล้วคูลิบารี่นะฮะ เล่นเซนเตอร์คู่กับซานเชสนะครับ จากกราฟิกตอนแรกเราเห็นเป็นกิมิเนสยืนคู่กับซานเชสนะฮะแต่ว่าใช้เป็น คูลิบารี่นะครับมาเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับดาวิสันซานเชสนะครับแล้วก็ขยับกิมิเนสนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับ บอลอยู่ที่โมซาร่าครับมาทางด้านขวาวันวิซาก้า speed ไปแล้วครับวันวิซาก้าหัก ย้อนมาให้ที่กิมิเนสครับเลือกไปทางไหนดีไปที่โมซาร่าเสร็จเลยครับเดวิสดักได้แล้วคุณเนยจะสวนเลยหรือไม่ครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับมาทางซ้ายมีสองเลือกมาที่โมเซล่าครับสั้นๆโรนัลโดให้เอ็มบัปเป้มากันสามครับสีเหลืองเนี่ยเพียบเลยนะฮะโมเซล่าครับสามครับสามต่อแปด <laughs> เปิดเข้ามาต้องโขกครับ ติดเซฟของนอยเออร์ โอ้โหคือ ตัวเติมมาน้อยนะครับดูฮะสีแดงสามคนนะครับ สามต่อหกนะฮะ รวมนอยเออร์ด้วยก็เป็นสามต่อเจ็ดนะครับ แต่ก็เกือบได้นะครับมงไว้ที่โคนเสายังติดปลายมือของนอยเออร์ครับ ลูกเตะมุมครับจามามูซิล่าเปิดเข้าไปโรนัลโดไม่โดนบอลครับบอลโค้งๆแล้วออกหลังไปเลยครับไม่โดนใครนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู จามาโมเซล่าของคุณเนยเนี่ยเป็น featured player ที่เป็นบอลทองนะครับเป็น featured player ร่างแรกนะฮะตันเก้าสิบเก้า มาถึงโรนัลโดอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ speed แบบนี้จะเหลือไหมไม่น่าเหลือเอ้าไม่โดนครับไม่เข้าโอ้ย โอ้โห โอ้แตะหลบเหลี่ยมเบียดของซานเชสได้นะครับแล้วแตะหลบนอยเออร์อีกนิดนึงนะยิงด้วยเท้าซ้ายครับเอ็มบัปเป้แต่ว่าถูกปฏิเสธโดยเสาประตู <laughs> ยังไม่ได้ประตูที่สองครับคุณเนย เกือบไปแล้วครับคุณเวฟ บอลมาอยู่ที่อาราบาครับเอ็มบัปเป้ฝากไว้อาราบาเบิ้ล one two ครับข้างในมีใครไหมครับเอ็มบัปเป้ข้างในมีโรนัลโดครับโดนกระแทกครับโดนซ้อนด้วย บอลออกหลังไปฮะได้เตะมุมหรือไม่ได้เตะมุมครับ เท้าซ้ายของอาราบาข้างในมีสเวนบอสแมนนะครับตัวเริ่มแล้วฮะ รอดักอยู่แล้วครับ อาราบาปาดเข้าไปเดวิสเคลียร์มาแถวสองซาร่าเก็บได้ไหมไม่ได้ครับเมสซี่ตัดหน้ามาแล้วเมสซี่ข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้แต่จ่ายลูกนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับไม่แม่นบอลเป็นของคุณเบฟครับจะได้บุกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับอาราบาโดนเมสซี่กดดันครับแล้วหาบอลไม่เจออาราบาวนกลับมาเก็บบอลได้ครับอันซูฟาติตบเข้าไปได้ในครับกิเมเนสให้ฮาแวตชงครับฮาแวตมองซ้ายมองขวาจะให้ซาร่าเสร็จเดวิสอีกแล้วครับคนเดิมขโมยไปอีกแล้วแต่โรนัลโดก็จ่ายเสียไปครับติดวันวิสาก้าของคุณเบฟอันซูฟาติโยกสวยครับอาราบาดีดคืนอันซูฟาติเบิ้ล one two สวยครับ มีโอกาสได้เปิดแล้วครับเท้าซ้ายเปิดเข้าไปเอ็มบัปเป้ขึ้นโบทแมนตัวใหญ่กว่านะครับแล้วปัดออกมาได้ครับเมนดี้ บอลอยู่ที่บาเบเด้ครับเมสซี่ฝากไว้กวาดาโดเราเมสซี่ไปครับ ไปสองคนครับเบาไปเด้เสร็จเลยฮะโดนดักเหมือนกันครับเอ็มบัปเป้เก็บอยู่ไหมเลนส์ เลนส์นี่เป็นเซนเตอร์บอลทองของคุณเนยนะครับเป็นเซนเตอร์ speed เก้าสิบแปด speed สูงที่สุดในเกมนี้นะครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ให้โรนัลโดซัดด้วยขวาเข้าไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์โอ้โห นี่ โอ้โหเอ็มบัปเป้สวมกอดกับไอดอลของเขานะ <laughs> หมดจดเลยครับโอกาสเนี่ยคือ ช่วงประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาคุณเบฟขึงเกมรุกอยู่นะครับแต่จังหวะนี้โดนคุณเนยสวนมา จังหวะเดียวเลยนะครับได้ประตูเลยนะฮะ จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ นี่ เซนเตอร์เนี่ยเทออกมาด้านซ้ายนะครับวันวิสาก้าก็เทมาตรงกลางฮะคือเซนเตอร์สองคนเนี่ยเทมาด้านซ้ายหมดแล้ววันวิสาก้ามาซ้อนเซนเตอร์อีกทีหนึ่งทำให้จ่ายไปที่โรนัลโดก็มีเวลาในการจับยิงเลยครับสองประตูต่อศูนย์ แล้วเขี่ยก็เสียบอลเลยครับคุณเบฟบอลอยู่ที่บาเบเด้ครับคุณเนยจะได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับมูเซล่า ให้ไปที่โรนัลโดจะให้ต่อเอ็มบัปเป้บอลฉลับขึ้นกันสองคนบอลเป็นของคุณเนยได้บุกต่อครับกวาดาโดเติมขึ้นมาให้เมสซี่แหลงไปแล้วครับอาราบาเก็บได้ครับกิเมเนสม้วนตัวจ่ายลูกนี้เอ็มบัปเป้ต้องย้อนกลับมาเก็บบอลครับทางซ้ายมีมาแล้วครับอันซูฟาติไปได้หรือไม่อันซูฟาติไปไม่ได้ต้องย้อนไปตรงกลางแต่จ่ายไม่ดีเลยครับโรนัลโดเก็บบอลไปได้โมเซล่าครับ ครบสี่สิบห้านาทีนะทดสองนาทีครับเป็นโอกาสบุกของคุณเนยแต่จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับคูลิบารีเก็บได้เหมือนกันอันซูฟาติ ฮาเวต action สุดท้าย play สุดท้ายของครึ่งแรกครับเป็นเกมบุกของคุณเบฟซาร่าให้ที่โรนัลโดก็ติดโบทแมนครับบอมไปเลยฮะหมดเวลาการแข่งขันครับสองประตูครึ่งแรกเป็นของคุณเนยนะครับขึ้นนำคุณเบฟไปก่อน ของบอลใกล้เคียงกันนะครับห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คุณเนยมีโอกาสยิงมากกว่านะครับยิงไปถึงห้าครั้งส่วนคุณเบฟมีโอกาสยิงไปหนึ่งครั้งนะครับยังไม่เป็นประตู เอาละครับมาชมกันต่ออีก สี่สิบห้า นาทีครับสกอร์ห่าง สอง ลูกครับ มาชมเกมกันต่อครับคู่ชิงชนะเลิศ BCL ซีซั่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับคู่สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะเป็นแชมป์ของคุณเนยสมัยที่ ห้า หรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นแชมป์ของคุณเบฟสมัยที่ หก นะครับจะกลับมาได้หรือไม่ครับอีก สี่สิบห้า นาทีครับ คุณเบฟครองบอลบุกอยู่นะครับมาทางด้านซ้ายครับอาราบาวนกลับมาครับพยายามเจาะ เอ็มบัปเป้เบิร์ดลูกนี้แหมไม่เข้าใจกันกับฮาวเวิร์ดเป็นจังหวะที่ฮาวเวิร์ดเนี่ย เอ่อเหลื่อมไปแล้วนะครับย้อนกลับมาเล่นบอลก็เสียจังหวะไปนะครับแล้วคุณเนยจะสวนทันทีครับเอ็มบัปเป้ขวามาแล้วครับเมสซี่หลุดหรือเปล่าแม่แต่ speed ไม่มีต้องชะลอก่อนแล้วโดนสองคนขวางอยู่ด้วยครับซานเชสกระแทกแล้ว ปั๊มลูกนี้ไม่ได้บอลครับบอลเป็นของคุณเนยได้บุกใหม่ ไปไม่ได้ไม่ฝืนครับค่อยๆ ของบอลใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่ วนมาหนึ่งรอบครับเมสซี่พาทัวร์ก่อน ให้ที่โรดี้ครับสั้นๆครับเบลเบเด้เมสซี่หาจังหวะเจาะอยู่ครับเจาะได้ทางด้านขวาครับกวาดาโดมีโอกาสได้เปิดเข้าไปเอ็มบัปเป้โอ้โหคูลิบารี่ครับตัวมันเริ่มเลยมงเคียวมาแต่เข้าทางปืนโมเซล่ายิงอีกทีนึงโอ้โหติดหัวคูลิบารี่ครับแม่บล็อกสองจังหวะ แต่ก็ยังได้บุกต่อครับคุณเนยโมเซล่าดีดมาอ้าวแม่ดีดตัดหลังโรนัลโดครับอย่างดีที่เดวิสกลับมาเก็บบอลได้ครับได้บุกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโรดี้ตอกส้นมากวาราโดไปทางด้านขวาครับเน้นทางขวาครับ one two ไปที่เมสซี่เข้าขวาครับล็อกวนเข้ามาซ้ายเปิดซ้ายดีกว่าเปิดเข้าไปคูลิบารี่เคลียร์อีกแล้วครับแม่ ตัวนี้เคลียร์สามจังหวะติดนะครับแล้วคุณเบฟจะสวนแล้วครับมาแล้วครับมีกันสองคนคนที่สามมาแล้วครับโบซาร่าซาร่าวนแล้วจ่ายเปลี่ยนไปทางด้านซ้ายครับอันซูฟาติข้างหน้ามียกมือยกมือขอกัน สองสาม คนครับคิเมเนสจ่ายลูกนี้ฉลับครับบอลเข้าทางอันซูฟติมงเช็ดมาฮาแวตจะยิงก็ติดเบาไปได้ครับเอาละแล้วคุณเนยจะสวนแล้วครับโรนัลโดให้ไปที่เมสซี่ครับโล่งครับทางสะดวกครับเมสซี่หนีอาราบาจี้เมสซี่หนีอาราบาจี้เมสซี่บังเหลี่ยมเมสซี่หนีอาราบาจี้เมสซี่หนีแล้วเมสซี่ปล่อยบอลออกหลังไป <laughs> ไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับ มาเหมือนลังเลว่าจะเปิดเท้าขวาของเมสซี่ดีหรือเปล่านะอาราบาก็แบบ <laughs> ดึงเหลี่ยมดึงเหลี่ยมกันอยู่ บอลออกหลังไปฮะ <laughs> กดหยุดเกมกันนานแล้วนะครับบอลตายแล้วเอาให้พักหายใจหายคอได้ปรับแท็กติกเปลี่ยนนักเตะกันนิดนึงนะครับที่เห็นตรงนี้คุณเนยส่งเอดิโอโดคามาวิก้าลงมาเล่นแทนจามามูเซล่านะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะฮะแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่านะครับลงมาเล่นปีกซ้ายแทนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเปลี่ยนสองตัว เดี๋ยวต้องดูฝั่งคุณเบฟด้วยนะครับ จะมีการเปลี่ยน ตรงไหนบ้างนะฮะ เหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นาทีครับ ขายฮาแวตนะครับถูกถอดออกไปนะฮะฝั่งของคุณเบฟครับ แล้วก็ส่งดานิโอโมลงมานะครับลูกนี้โอโมสัมผัสแรกมามันปั๊มบอลแล้วก็บอลเข้ามือของเมนดี้ครับ ติโมไวเนอร์ครับลงมาเล่นแทนวานวิซาก้านะครับเราไม่เห็นว่ายืนแบบไหนนะครับเป็นบอลบุกของคุณเนยครับเมสซี่วนรอแบ็กเติมครับไปแล้วกวาราโด speed ไปไปไม่ได้ต้องคืนมาเมสซี่ ยังครองบอลได้อยู่จ่ายแบบนี้อ่าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับลงมาด้วยนะครับติโมไวเนอร์ย้อนมาที่ดานิโอโมครับโอโมโอโมจ่ายไหลลูกนี้ไวเนอร์หลุดครับโอกาสทองของไวเนอร์ยิงแปรปั่นๆเรียบร้อยเลยครับไปเก็บบอลด้วยครับ เก็บผลงานด้วยนะติโมไวเนอร์ไม่เก็บบอล <laughs> เอาแล้วครับได้มาหนึ่งประตูฮะคุณเบฟจากติโมไวเนอร์ครับ super sub ลงมาแล้วตัวสำรองด้วยนะครับนี่ยิงแบบเน้นสกอร์เลยนะครับยิงปั่นๆเล่นทางหนีมือของเบนดี้ครับ เอาละครับหนึ่งประตูต่อสอง โอกาสของคุณเบฟกลับมาแล้วครับเหลือระยะห่างหนึ่งประตูแบบนี้ จ่ายแล้วติดฉลับเอาแล้วครับเก็บได้ครับแต่นี่โอโมมาที่โมซาร่าครับให้มาที่อันซูฟาติโอ้โห เอาอันซูฟาติเล่นเป็นแบ็คขวาเลยนะครับคุณเบฟอเล็กซานเดอร์อิซักครับวนหนึ่งรอบให้คืนอันซูฟาติดวลกับคามาวิงกาเตะอัดอันซูฟาติบอลย้อยแล้วเก็บไม่อยู่แล้วครับแม่โอ้คุณเบฟ ถอดวันบิซาก้าออกนะครับส่งแวนเนอร์ลงมานะฮะแล้วก็ เหมือนยืน เป็น กองหน้านะครับแล้วขยับโรนัลโดไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะฮะ แล้วขยับอันซูฟาติจากปีกซ้ายนะครับมาเล่นเป็นแบ็คขวานะฮะถือว่าโอ้โหนี่เน้นเกมลุกเลยนะครับ ซาร่าครับให้ที่เอ็มบัปเป้ฝากไว้ที่โอโมแล้วเอ็มบัปเป้ยกมือขอบอลคืนแล้วมันแรงไปครับ ดูเหมือนเอ็มบัปเป้จะไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางด้วยนะครับเอ็มบัปเป้ฝั่งของคุณเบฟครับเพราะว่ากองหน้านี่เป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับยืนคู่กับติโมไวเนอร์ฮะ คล้ายๆกับแท็กติกตอน รอบรองชนะเลิศของคุณเบฟนะครับเอาเอ็มบัปเป้ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ในช่วงท้ายเกมนะครับ แล้วจังหวะนี้เป็นของคุณเนยครับเอ็มบัปเป้ฝากไว้ที่เคียซ่าครับเคียซ่าไปเองครับ <laughs> แน่นอนครับอันซูฟาติไม่อยู่ครับ <laughs> เอ็มบัปเป้มาเข้าทางเคียซ่าได้ไหมบังเหลี่ยมได้อยู่ครับ เดวิสคืนที่เคียซ่าครับแล้วมีโอกาสได้เปิดเข้าไปแต่ว่าติดคูลิบารีอีกแล้วครับเคลียร์มาเข้าทางคามาวิงก้าแต่จ่ายย้อนมาไวเนอร์ดักอยู่นะครับให้อิซัก คุณสักกลิน โอ้โห <laughs> ทดหนึ่งนาทีครับแต่เป็นบอลของคุณเนยครับเคียซ่าเอาแล้วคามาวิงก้าแถมอีกหนึ่งลูกไหมแถมอีกหนึ่งลูกไหมเคียซ่าจะปาดเข้าไปอาราบาบอมออกมาแล้วโอ้โห ถึงเส้น ลายแบบนี้ก็จานก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะฮะคุณเบฟพยายามที่จะใส่เกมลุกแก้เกมเต็มที่นะครับในช่วง ต้องการสกอร์อีกหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอนะครับแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับผมสุดท้ายนะครับเป็นคุณเนยนะครับที่เอาชนะคุณเบฟไปได้แล้วก็คว้าแชมป์ BCL ซีซั่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซีซั่นส่งท้ายใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จนะครับผมและก็เป็นแชมป์สมัยที่ ห้า ของคุณเนยด้วยเช่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกับ BCL ซีซั่นที่ เจ็ดสิบแปด นู่นเลยครับใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ